จงลืมให้หมดสิ้น ไม่ว่าจะเป็นพระราชาไอศูรพระบิดา มารดา จันวดี พระอนุชาไวยกูล และเจ้าหญิงแตงอ่อนพระคณิษฐา ให้หมดสิ้น พระองค์ก็จะมีแต่เพียงข้า อสูรดำเท่านั้น
พระมเหสีเพคะ ลูก ลูกของหม่อมฉัน วยราช
ใจดีๆไว้ก่อน วยราชคงจะ
เจ้าหญิงแตงอ่อน มิ่งสมรโสภาลาวัน งามพักดังเพ็ญจันทร์ สิริผ่องพัน ทั่วสรรพา